สวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง สูตรหวย Kbor Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็ จะมาอัปเดตนะครับสูตรที่ นำเสนอไปนะครับที่ เดินต่อนะครับ ผลรางวัลนะครับเพื่อนๆก็ ทราบผลรางวัลไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็ จะมาอัปเดตนะครับสูตร มาครบล่างนะครับ สถิติตอนนี้นะครับก็ เดินต่อนะครับเป็นงวดที่14นะครับ ก็เข้ามา3งวด ติดๆแล้วนะครับ ผลรางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับ เลขที่ออกนะครับ9 7นะครับ ก็เข้ากับสูตรที่ ได้คำนวณไว้ โดยที่9นะครับเข้าที่ หลัก10นะครับ7นะครับเข้าที่หลักหน่วย เราก็มารอดูนะครับ ผลคำนวณนะครับงวดล่าสุดนะครับว่า จะมีตัวไหนนะครับที่ เด่นบ้างนะครับ ผมก็จะ มาคำนวณนะครับพร้อมกันกับ เพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ มาดูชุดสรุปสูตรต่างๆนะครับที่ นำเสนอไว้นะครับ ชุดสรุป2ตัวล่างนะครับ ก็เป็นสูตรที่ นำเสนอให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับ งวด นี้นะครับก็ สรุปให้ทั้งหมด 9 ชุด ตรงนะครับตาม สูตรนะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับ 9 7 นะครับ ก็เข้า ตัวกลับนะครับ กับ 79 ก็งวดที่แล้วนะครับผมก็เน้นให้แค่ตัวเดียวนะครับ ว่า 79 นะครับเด่นที่สุดนะครับ ก็เข้ากับ ตัวกลับนะครับ หลัก 10 เข้าที่ 7 นะครับ หลักหน่วยเข้าที่ 9 งวดนี้นะครับก็ มาตามกันต่อนะครับว่า จะมีตัวไหนนะครับที่ เด่นนะครับที่ชนกับ สูตรมาครบล่างนะครับก็ ตามรับชมกันนะครับเดี๋ยวผมจะ คำนวณให้ในคลิปต่อๆไปนะครับ ชุด2ตัวล่างนะครับ6ชุดตรงนะครับก็ เป็นชุดที่ไว้ คัดตัวเด่นนะครับ ผลรางวัลนะครับออก 9 7 นะครับ ก็ไม่เข้ากับชุดที่ ได้คำนวณไว้นะครับ แต่ 9 นะครับก็ เข้าที่หลัก10เราก็มาตามกันต่อนะครับว่า ผลคำนวณนะครับว่าจะ เด่นตัวไหนนะครับ มาดูสูตรมาครบบนนะครับก็ เป็นสูตรนี้นะครับที่ นำเสนอควบคู่กับ สูตรมาครบล่างนะครับ สูตรนี้นะครับก็ได้หลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับช่องอื่นๆนะครับที่ นำเสนอนะครับนำสูตรนี้ไป นำเสนอนะครับในงวดที่แล้วนะครับก็ หลุดนะครับ ผลรางวัลนะครับออก307นะครับก็ มาแค่7ตัวเดียวนะครับ ก็เดินมา2งวดแล้วครับงวดที่3ก็ หลุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็จะ คัดสูตรครับนำเสนอ สูตรใหม่นะครับให้เพื่อนๆได้ พิจารณากันนะครับใน คลิปต่อๆไปนะครับ ชุดสรุป2ตัวบนและ3ตัวบนนะครับก็ หลุดเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าสูตรมาครบหลุดนะครับ ผมใช้สูตร มาครบนะครับในการนำมา คัดตัวเด่นนะครับ ถ้าสูตรมาครบหลุดก็ สูตรที่ คัดให้ก็ หลุดเช่นเดียวกันนะครับ ก็มาแค่หลักหน่วยนะครับคือ7ตัวเดียวนะครับ สูตรต่อมานะครับ ก็เป็นสูตรเด่น10หน่วยบนนะครับ สูตรนี้ก็เข้า ต่อนะครับ ก็เข้า7นะครับที่ หลักหน่วยนะครับ ผมก็จะ คำนวณนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ติดตามรับชมกันด้วยนะครับก็ คนที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็ฝาก กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับกับสูตร ใหม่ๆหลายๆสูตรนะครับที่ผมจะ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับ สูตรที่นำเสนอนะครับก็ มีเท่านี้นะครับจาก งวดที่แล้วนะครับ ต่อมานะครับเรามาเข้า สูตรของเราเลยนะครับ เรามาดูสูตรมาครบล่างนะครับ งวดที่แล้วนะครับ สูตรที่ ใช้คำนวณ เราจะใช้ หลักหมื่นนะครับบวกหลักหน่วยล่าง บวกหลัก10ท้ายที่1บวกหลักร้อยท้ายที่2บวกหลักหน่วยท้ายที่2 3ครั้งนะครับ บวก1เป็น ค่าคงที่นะครับ จากสูตรนะครับ ผลคำนวณงวดที่แล้วนะครับเท่ากับ 44 เราใช้แค่หลักหน่วยคือเลข4เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่1 4บวกเพิ่มไป3 4บวก3ได้7นะครับเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่2 7บวกเพิ่มไป1 7บวก1ได้8นะครับ เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่3 8บวกเพิ่มไป1 8บวก1ได้9นะครับเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่4 9บวกเพิ่มไป2 9บวก2ได้11นะครับ ใช้แค่หลักหน่วยคือเลข1เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่5งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับออก97นะครับ ก็เข้ากับสูตรที่คำนวณนะครับ9 7เราก็มาดูงวดคำนวณนะครับงวดล่าสุดว่า ผลคำนวณที่ออกมานะครับว่าจะมีตัวไหนที่เด่นมั่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบการ คิดคำนวณนะครับก็ สามารถคำนวณไปพร้อมกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลรางวัลนะครับที่ กองสลากนะครับที่ ถ่ายทอดสดนะครับผมก็จด สถิตินะครับ นำมาคำนวณในงวด ล่าสุดนะครับให้ เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ รางวัลที่1นะครับ ผลรางวัลที่ออก 9 1 2 3 0 7นะครับ ผลรางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับออก9 7 3ตัวหน้าที่1นะครับผลรางวัลที่ออก6 0 5 3ตัวหน้าที่2นะครับ ผลรางวัลที่ออก2 4 8 3ตัวท้ายที่1นะครับผลรางวัลที่ออก2 8 2นะครับ3ตัวท้ายที่2นะครับ ผลรางวัลที่ออก6 5 1นะครับ ช่วงนี้นะครับก็อากาศ เปลี่ยนแปลงนะครับ เสียงนะครับก็จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับ สูตรที่ ใช้คำนวณนะครับ เราจะใช้หลักแสนนะครับ ขออภัยนะครับหลักหมื่น หลักหมื่นนะครับบวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักสิบท้ายที่1บวกหลักร้อยท้ายที่2แล้วก็บวกหลักหน่วยท้ายที่2 3ครั้งนะครับ บวก1เป็นค่าคงที่ หมื่นบวก หน่วยล่างบวกหลักสิบท้ายที่1บวกหลักร้อยท้ายที่2บวกหลักหน่วยท้ายที่2 3ครั้ง บวก1เป็น ค่าคงที่นะครับถูกต้องนะครับ จากสูตรนะครับ1บวก7บวก8นะครับบวก6บวก1 3ครั้ง ก็บวก1เป็น ค่าคงที่ ผลคำนวณนะครับ ผมก็ขอ คิดเลขนะครับ สำหรับเพื่อนที่ชอบ การคิดคำนวณนะครับก็สามารถ คำนวณไปพร้อมกันได้เลยนะครับ1บวก7นะครับเท่ากับ8 8บวก8นะครับเท่ากับ16 16บวก6เท่ากับ32นะครับ32บวก1เท่ากับ33บวก1 34บวก1 35บวก1เป็นค่าคงที่เท่ากับ36นะครับ เราใช้แค่หลักหน่วยคือเลข6มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่1 6บวกเพิ่มไป3 6บวก3ได้9นะครับ9บวกเพิ่มไป1ได้10นะครับ ใช้แค่หลักหน่วยคือเลข0เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่3 0บวกเพิ่มไป1ได้1เป็นตัวเด่นตัวที่4 1บวกเพิ่มไป2เป็น3นะครับ เป็นตัวเด่นตัวที่5จาก0นะครับ ก็จะเด่นนะครับ6 9 0 1 3นะครับ งวดนี้นะครับก็เป็นงวดที่15แล้วนะครับ จากสูตรนะครับ เด่น6 9 0 1 3นะครับ ประจำงวดวันที่16กุมภาพันธ์ 4 นะครับ เราก็มารอติดตามดูนะครับไปพร้อมกันนะครับว่า สูตรที่ เราคำนวณนะครับกับ ผลรางวัลที่จะออกนะครับ จะตรงกับที่ คำนวณไว้หรือเปล่านะครับ สำหรับสูตรต่างๆนะครับที่ เข้านะครับผมก็จะ นำเสนอนะครับในคลิป ต่อๆไปนะครับ สำหรับสูตรอื่นๆที่หลุดนะครับผมก็จะ คิดค้นสูตรนะครับ มานำเสนอให้ เพื่อนๆได้ เป็นแนวทางกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบ คลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับกับสูตร ใหม่ๆหลายๆสูตรนะครับที่ผมจะ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ